มันมีช่วงหนึ่งตอนนั้นสิ่งนี้ยังไม่ถูกกฎหมายก็คือกัญชา
อา
อ่า
โอเคเออ
อ่าแล้วมันก็มีบราวนี่อวกาศ
ๆอ้าว โอ้โฮ
อ่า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 
ของดีเออ
บราวนี่กัญชา
แล้วเป็นการไปมหาสารคามเราก็เจอแบบพี่นักดนตรีที่เอาของมาให้เอ้ยเราก็พี่นึกภาพแบบบราวนี่มันห่อมาใส่เหมือนแบบถุงกระดาษ
เออใช่ ครับ อืม อา ใช่ๆ ใช่
ถุงกระดาษมันมันมาก แบบมันแบบเยิ้มคือเหมือนแบบเหมือนแบบเต็มที่อ่ะแต่เราก็
ๆมัน
อ่า
ไม่เคยกินเราก็ไม่รู้จนวันรุ่งขึ้นอ่ะผมไปเล่นที่ร้อยเอ็ด
เออๆ อา
ผับผับชื่อว่าโดรนเป็นผับใหญ่ที่สุดในนั้นเลย
ๆอา ๆ ๆ ๆ
อ่า
โอเค sound check เสร็จอะไรเสร็จเอ้ยเราก็กินซะหน่อยไม่เห็นมาเลยวะ
อา
กินอีกสักหน่อยแล้วกัน
เออ ๆ ๆ
จนกระทั่งกินไปประมาณแบบเออเสร็จสองส่วนสี่ของชิ้นนั้นอ่ะ
แค่เศษ สองส่วนสี่นะ
โอเค sound check เสร็จอะไรเสร็จ
ครึ่งหนึ่งเกือบครึ่งหนึ่ง
ก็ไปกินข้าวกินข้าวอ่าตามที่ร้านเขาจัดให้มันจะมีมันก็จะมีหม้อไฟกินตอนห้าโมงนะ
โอ้ enjoy เลยใช่ เปล่า? เออ อา
ตอนประมาณหกโมงครึ่งทุ่มหนึ่งผมกำลังตักหม้อไฟไว้ผมรู้ตัวอีกทีผมแม่งคนหม้อไฟเล่นอยู่เนี่ย
เหี้ย
ผมแม่งคนแล้วแล้วแบบคือตาหม้อไฟมันจะมีไฟที่คอยพุ่ง
เออ มันโดน มัน แล้วไฟสีน้ำเงินเออ
โอ้ผมแบบโอ้ยไฟแม่งแจ๋วอ่ะ
<laughs>
เราเราก็แบบตอนนั้นก็แบบรู้ตัวแล้วแบบว่าแบบ
ไอ้เหี้ยแม่งมาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยมันมาละ
นี่นี่กูยิ้มอยู่เหรอเนี่ย
เออ แต่ว่า เราก็ไปเล่นเว้ย
รอดปะ
นี่แหละ ตอนเล่นนี่แหละ ตอนเพลงที่แบบว่ามี
<laughs>
Data มันก็เหมือนมันก็ประคองสติเรา
อ้อ อา
อ่ามันก็พอไปได้ แล้วจนกระทั่งถึงเพลงชื่อว่า Bad Luck มันไม่มี Data ไว้เพลงนั้นเป็นการเล่น
อา
เล่นสด
สดเป็นการเล่นสด
อา
แล้วก็เล่นมาจนถึงสักแบบฮุกที่สองแล้ว มันจะเป็นท่อนแบบ
อา
instru มีแต่เปียโนก่อน
อา อา
เปียโนเล่นปุ๊บมันก็จะต้องเข้าฮุกผมเผลอเผลอใจ
ๆอาเปิดใจ แม่งล่องลอยไง
ไหล
เผลอใจมองไฟกระพริบกระพริบ
เหี้ยเออ
คนอื่นเข้าฮุกไปแล้ว
<laughs>
ผมยังอยู่ที่เดิม ผมยังรออยู่ พอทีเนี้ยผมก็เริ่มรู้ตัวแล้วเฮ้ยกูช้าทีนี้เพลงต่อไปแม่งเป็นเพลงเป็นเพลงช้าเว้ย
เฮ้ยแย่แล้วนะ ช้าแล้วนะ เออ ๆ
เราก็กลัวเราจะช้าอีกเป็นเพลงเลือกได้ไหม
เออ
ไม่มี Data อีกเหมือนกัน
เออ อา
แล้วปกติเนี่ยมันจะเป็นผมแบบนับขึ้นมาแบบ one
เออๆ One two
two three
ติ้วดิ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 วอ่ะโอ
ตึ้งหนึ่งหนึ่งหนึ่ง อ่า
เออ Pick up ขึ้นมา
เคแต่
ใช่แต่วันนั้นด้วยความที่เรากลัวเราจะช้า
อา
ผมก็เลย one two three
เออตึ้ง
เล่
ดึง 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 ดึง
กลัวช้า
ก็เลยเร่งแม่งเลย
ก่อน